อ๋อเพิ่นสิแล้วแล้วเว้ยหน้าสาวบ๊อบบี้ มันเกี่ยวเขาสิแล้วแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย
เขาแล้วยังมาเป็นเขาเป็นหน้านี่
มันมาโลน
เขาเขาที่ ไม่ได้คิด
ทางแหงสำบายเข้ามาแต่ขอดหน้าเลยพี่น้อง
ที่เดินหอหน้าเลยเนาะบริยางเที่ยวนี้
เออ บ่ต้องยาก
มาแต่ละเถื่อนยากกันเมื่อยพี่น้องเอ้ย
ยังคือจอดรถตันทางเลย
เขาก็ได้ดิ
เข้าบ่ได้ ถึงแล้วจ้า
โอ้ย
<laughs> เอา
บ๊อบบี้
มันอยู่หน้าอยู่บ่
แจ็คมัน
มาถึงนาสาวบ๊อบบี้แล้วนะครับท่านผู้ชม วันนี้เราจะมาโอ้ยพุ่นมันอยู่พุ่นมันผาดเข่าอยู่พุ่นพุ่น อ้าววะเดี๋ยวจ้อยวะตัวน่ะ <laughs>
กูละว่า บ้านข้างบน มากูไปกูไปขัดลูกมึงไง
โอ้ยเราออกมาเล่นนานะวันนี้ สวัสดีจ้า กินข้าวเพชรนะวะนี่
นั่นเขาคุณ
โอ้ยพอดีเลย
นี่กำลังจะ
มาถึงจังหวะพอดีเลย
สิบเจ็ดโปรแม็กหนึ่งกิโลไบต์นะขอดูหน่อย นี่หรอ
พี่ตาลกับแม่พี่ตาลก็บอกไปฟาดเข่าน้ำเขาอยู่พูน
เออจอยจอยไปเหรอเขาไปฟาดข้าวกันเหรอ
เออเลยเห็นเขาปวเปียปวเปียกันอยู่ฮะ วันนี้เขาออกมาหลินหน้าซาบบีพี่น้องมา บ่มีเวียเขตอยู่บ้านก็เลยออกมาหาหลินน้ำหมู่ เพิ่นไหมาอันนี้ อันนี้น้องสาวบ๊อบบี้นะครับทุกคนโอ้จอนนี่หน้าตาดีขึ้นได้ไปอยู่ไทยนี่
อ้วนมาเนาะ
เออ ใครก็อยู่บ้านจอนเลย
ลูกว่า
อีดี
กินนมแกงอันนี้ร้อนนะ
อยู่พุ่นนะคือ
ถามว่า
<laughs> ไปว่าบักจอนคือแม่บ่บ่ได้คือนะคือพ่อได้บัดอันนี้มาเออ
คือพ่อขั้นอ้วนขั้นอ้วนคือพ่อ
เออ
ขั้นจ่อยคือแม่
ปานนะว่าบักจอนคือแม่ไอ้บ๊อบบี้คือพ่อกันมาบัดนี้หมอจอนนี่คือพ่อ
ชื่อพ่อเลยชื่อ
มาอัปเดตบักคงไว้ <laughs> บักคุงกับจ้อยคือเป็นแนวนี่เบิร์ด ตีเบิ่งเนี่ย
ไม่ใช่เบิร์ดหาคือจะมันได้ร้ายนะ
มันบวมน้ำ น่าจะบวมน้ำด้วยน้ำมันถ่วม
บอก
บางยามฝนในน้ำถ่วมก็เพิ่นเนาะพี่น้อง
อ้าวเจ้าเจ้าก็อยู่บ่ มันเกิดไปบ่
วันนี้เราเอาอันนี้มาเราจะไซส์อีโดนะมึงสบายดีกล่องกูหรือเปล่าโด
บ่บ่ สบายดีเด้อพี่น้อง
เออข้าแต่ดังเนี่ยบ่อยากสบายดีกล่องกูเนาะ
ดังแตดไหม
<laughs> ยังดังยังเกาะ <laughs> เพราะว่าบีดังยังเกาะ
ดังแตด
<laughs> อะไรมันจะแบนสองกูหันจะบอกได้
เอียงจะแตดแปลว่าอีสัง
แล้ว มันแปลว่าอีหยังซะ
เด็ดมา
เอาสิ จักบาทนี่
เก้าสิบพันบ๊อบบี้
การสร้างบ้านกูพี่หวาน
เดี๋ยวถ้าสีตำมานี่กินพี่น้องตำปลาหมึก
ไปอยู่กรุงเทพมันยังเมืองมา บอกไทยมาเลย
ซื้อปลาหมึกมาก็ได้ว่า
เก็บเฮ็ดให้กินได้ไหม
คันสิเฮ็ดกินอยู่บ้านก็บ่แซ่บกินแต่กับ
มีเออว่า
อันสองคนกับสาวติเอาไปแซ่ไปแซ่ไปแซ่ เฮ็ดเฮ็ด
เฮ็ดตอน
กูบ่ได้ใส่มึงโดนแหละตั้งแต่มันไปกรุงเทพก็บ่ได้ใส่มันจักเทื่อพี่น้องโดนๆเทื่อมันมา
เฮ็ดตอนนี้ เก็บกดมาโดนเลยเนาะ
ใส่มัน เออ
เตรียมใจกูได้เนาะ
เดี๋ยวกูสิตำเองกูสิตำให้มึงกินบ่ กูบ่ให้มึงตำหรอกกูอยากมึงตำบ่แซ่บ หรือว่าให้อีโดตำเนาะ
อ๋อ
เออให้อีโดตำ
บ่บ่
เป็นมาแต่ไทยแต่ดนนะ
กูไม่ลูกไม่เต่ากูอยากตำนะ
<laughs> มันสิเกี่ยวยังอีห่ามึงก็มีลูกมีเต้าบ๊อบบี้
อีตีบมันตำแสบอีตีบก็ตำมาแสบนอกจากบักซุกบักซุก
อยู่นะก็ล่มบ่อยๆแล้วพี่น้องล่มแห้งอะไร
มาฟาดเขาเสื้อคอยคนได้ตี
ซาบ๊อบบี้เพิ่นเกี่ยวเขา
เมื่อมันเขาใส่กูปฏิ
เอาอีตีบก็เฮ็ด อีตีบเฮ็ดหน้าบ่เนี่ย
มันสิเลี้ยวแล้วนะเพิ่น
โอ้ ยตีบ่เห็นหน้าพอดีแล้วว่าเว้ยอยาก
โอ้ยปลาหมึกโลนึงเฮ้ยกูเอามากินจนเบิดโอ้ตำเบิดนี่โลดอย่าเฮ็ดตอนใหญ่ๆนะตี้
โอ้ ก็ตอนนี้
ไปไปลวกมันโหดแล้วฮะ
เอา อย่างบ่ทัน
ไม่ได้
เออเอาซ้ำเออมันใหญ่โพดอีโดเอาซ้ำเก่าหั่นน่ะก็ดีละ
เนี่ย
โอ้
คืออยู่เฮือน
มันใหญ่โพดแสดงว่า
คือน้ำเกยแข็งนะคะ
กูเฮ็ดพอดีเลยสุกตอนใหญ่ได้อีตีบบ่
อืม นี่เอาไปกินอยู่ไสไปกินอยู่ห้องห้ำบ่วะ
แต่แต่แต่เราขอเขาคนน่ะ
เออไปกินกินอยู่พวกก็ได้คนมันหลายมันจังหลายคน
ตามเลยจะเอาไปนะ
อืม
แต่ก็เต้สรุปบ่ได้กินกูดีใจเบ้อเบ้อเบ้อ
ตามอยู่นี่เนาะ
น่าเจ็บ
อืมสดๆเด้อ
ลูกกูมันไห้บ่มันเห็นมึงหันเจ็บ
จนยองมันกูขั้นเขียว
มันเห็นคนขี้ได้
มันตื่นขึ้นมามันกระโดดแนมแนมหนาไปมันก็หายมันมันมาตื่นมาเห็นหนาแม่มัน คุณหนา ที่เขาว่าวัดนุ่มซ้อมสามเต่าเลย แล้วกวยอู่มันนอนเหือเตะ
กิน
อะไร
โอ้
นี่
อ๋อบอกคงเหี่ยว
ตีนมันค่ะ
มันเป็นแบบว่า
มันเน่า
เอามาในตีบ
มันเที่ยว
มันเหี่ยวควันมันหั่นนี่
จะบ่ปิดไปใส่ตู้เย็นไว้เออจ้อย
นั่นนี่
ป้าไหวก็บริกิน
เอาพี่ว่าให้เดี๋ยว
แต่ว่าก็ยังกรอบอยู่ปิดตามมือก็กรอบของเขาเนาะ ตำเขา
เอาไปใส่ตู้เย็นไว้นี่ มันเหี่ยวไปแล้วพี่น้องมาคุ้งเพิ่นมันบวมน้ำเนาะ
เที่ยวไปหมด มันก็มาบวมมาแล้วก็จะสูง
บ๊อบบี้พอแล้วมันสุกแล้วหั่น
คนมันตกหลายปีมันบ่เทิงดอกแต่ว่ามันหัก
บ่เอาอีก
วันนี้เราจะใช้บ๊อบบี้นะเป็นคนทำหมด ลวกให้มัน
เราสิบริกินสูง
อันนี้เด้อ ลวกอีกลวกอีกซะ
นะ
ก็เลยว่ามาสิฮาก็
มันโหดหลายมันสิบ่แซ่บ
จังหน่อยก่อนสุก
กระโจมมาได้ก็มาคุ้ง
เออจังหน่อย
อืม
เอาไปซอยเออ
<laughs> พากันกินอยู่เที่ยงหน้าเนาะมื้อนี้อยู่เที่ยงหน้าคนหลายเนาะข้อยคิดว่าคนน้อยหนึ่งเด้อพี่น้องเอ้ยคนเต็มอยู่
สบายดีเด้อพี่น้องเดี๋ยวได้จากมือหนึ่งสองมือนี่แหละ
แม่นบ่ <laughs> ตะกี้ก็จ้อยอยู่ผู้เดียวกับเฒ่าสองคนบ่
เขาสองคน
<laughs> มื้อใดก็กินข้าวสองคนสองคนสองคนเห็นมันน้องคลิป
แกงมาใหม่อีกแล้วพี่น้อง
ตามสาย
<laughs> แต่นี่หลายโพดกันมากแล้วก็มาหลายโพดเนาะเมื่อไปโดมึงหันมาเห็นไหม
ได้สูก สิ
<laughs> พอแล้วมันสุกแล้วหัน
สุกแล้ว
ก็ว่านะสุกแล้ว
แล้วก็หยำน่ะ
อืม
สุกแล้วบ่
เออพอดีเหิมนะคะ
พ่อก็พ่อสุก
อืม
มานี่กระตักกระตักเอาไหมเอาบกไหมขันบาตำ
ไปใส่น้ำเย็นบัดนี้
ปาดต้องมากิน
ที่โดด
มึงจะไปใส่บ๊อบบี้
ใช้อันนั้น
อันนี้มอเตอร์ไซค์ ไปเลย
เออ เอามาซื้อกระเจโดด
อยู่ในหันแหละ มึงจะไปใส่โด
มึงเอาวะ
<laughs> มึงจะไปเอาลูกคุณลูกคุณหาย
บ๊อบบี้เมื่อวานเลยพี่น้อง
แล้วกูบอกมึงอย่าเอาผัวให้หรอมันยากแนวนี่แหละอีโด <laughs> สิกินก็บ่ได้กิน
ผมก็มันห่าวได้ไปฟังหาตัวฟัง
ห่วยมันก็มาเอากู
ถ้ากูในเมื่อโดนเนี่ยค่ะ
มึงไก่เขามาส่งจอนซะ
มาจอดมาส่งมันจอด
ให้จอนมาส่งมันไปท่านอยู่หรอก มันจะง่าย
เอายังบ่เอาดอกแบบสี่มาที
เอาแล้วขันมีเงินบ่มีเงินได้เหย
กูได้ธนาคารเห็นไหม กูได้งานกูได้เงินได้จกมา
ฟ้าเสือขาวเด้องามกูมูเด้อทั้งนั้นเสือขาวทั้งเยอะเด้อ
จอดมันก้าวมากัน
ก็เห็นเล่ากันแล้วงามไรบางเนี่ยแล้วนั่งอยู่ซื่อยังมีออร่าแบบ
งามได้หัน
แม่นแบบเป็นแสงขึ้นมาคือพระพุทธเจ้านี่ แม่น ในหัวหันแสงขึ้นมาคือพระพุทธเจ้านี่วิ่ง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 เนาะ คืออะไร <laughs> หยั่วคนกินเนี่ยหยั่วคนกิน <laughs> ฮะ <laughs> แม่นบ่ อันนั้นก็ซื้อที่บอกนะกันสองสุ่มครึ่ง
มันอยากไปกระซื้อเนี่ย
<laughs> เออ <laughs> เอามันเป็นแสงเนาะ เสียบัดนี้บ๊อบบี้เมื่อเดี๋ยวเขาตำเองนะบัดนี้เดี๋ยวเขาจะตำเองซะ
ไอ้ซาตีบเด้อว่าไอ้ซาตีบตำเองเด้อ
ไอ้ตีตั้มมานี่
ให้ตีบตำก็ได้ แต่ว่าขันเทศใหม่จักสั่นบาท
อ่ะพี่น้องห้าสิตำหมักคุงกินข้าวเที่ยงใส่ปลาหมึก
เออสามแล้วสามพันเขาเห็นไหมเขาเห็ดเทียน่ะ
เนาะ
เออ
ได้แต่ว่าแป๊บสิโอ้คือได้สองขวดกู ซื้อสองขวด
อืม
โอ้เราให้เงินใบเท่าไหร่ฮะ
แม่นความ
ใจควายบ่
จอมใช้ตังค์เป็นหลุนให้แบงค์ใหญ่
โอ้มีตัวนี้ตัวเย็นตัวเย็นใช่
<laughs> คนงามเนาะเลยหายลายเนาะ เออ <laughs> งามมาดีเอื่อยแล้วใจประเสริฐดีๆแล้วฮะ
สุกยองอีกมึงสิบ่ได้
โมเมนต์มาตั้งมาหยองนะฮะ
กินเป็นแก๊สพุ่นบ่สัน
สบายดีเด้อเฮ้ยพี่น้อง
มามามือนี่สาวบ๊อบบี้บ่ได้กินครับพี่น้อง
มาทุกโซ่ที่มือละบัดนี้
ไปตนเนาะ
ตีโต
อีบ๊อบมันดวกปลาหมึกไข่แล้วก็มืออะ
อันนี้บอกเลยจะเอาผัวมันหยุ่งมันยาเห็นบ่
ยินบ่ตียินบ่กูเป่า
มึงบ่ซื้ออ่ะ
กูบ่เสื่อมหรอกซุกกูบ่เสื่อมหรอกมึงก็อยากไรคือกันนั่นแหละพี่คนเอา
เห็นบ่อีบ๊อบ มึงบ่เห็นบ่อีบ๊อบให้มันยากน้ำลูกมันหาเห็นบ่
เออมันก็เปลี่ยนไปตามกาลเวลาแหละเนาะคนเฮา
เอ้ยสาติคือว่าถ้าเชื่อจังได๋ก็ยากกูสิเอาเพิ่นว่า กูคันแห้งเลยตี
ปวด คันหู
ใช้แนวจับกัน
อ้าวกินข้าวหน้าเฮาบ่ได้เกี่ยวข้าวเฮามากินข้าวหน้าได้มื้อนี้
กินได้คนมันเป็นแซ่บ
ไปกินแล้วแล้วก็เหนื่อยลง
บ่ได้มาเกี่ยวข้าวซอยเพิ่นพ่อพรพี่น้อง
ลงมาบ่
ยังเยอะอยู่เด้ยังได้อยู่เด้
เมื่อเขา
มัดมัดเอาเพชรกินเพชรอยู่บ่ใครกินเพชรได้อยู่บ่
ว่าเพชรลายซุก
เอาซ้ำหนึ่งเนาะ
ตามใจพวกเจ้าเลยได้กินได้เบิด
เนาะเออนะ
เออเดี๋ยวเอาจานมาตัก
ขอน้ำมักเพชรขอฮะ
ไปก็กินได้เยอะ
เจ๊จำกินได้เจ๊เกิน เพราะเขากินเนี่ย
คันสิตำกินอยู่บ้านจักจั่งใดบ่ม่วนกินผู้เดียว
มีคนหยาดเนาะ
อืม มันบ่มีคนเว้าอยู่บ้าน
ตามแบบเจ๊มึงกระทืบไปโรงเรียนตีสู้
เออนะ
แป๊บเดียวนะอย่าพูดมาทักผมนะ
เนาะเออความคิดดีว่ะจอน
เล็กน้อย
เดี๋ยวมึงมาท่านปวงครับ
เออเออ ที่บ้านก็นอนแต่อยู่ห้องเด้อสิไปไส
อื มบอบบี้ดีจนบอบบี้ตัวก็เมื่อไหร่เขาไปใหญ่
อีตนมันเนาะ วาสนามันบ่ถึงแล้วอีบ๊อบฮะ
หัวไข่กัน
ลูกเพิ่นให้พี่น้องเพิ่นเลยต้องฟ้าวกลับเนาะเพราะว่า
หัวไข่ก็จะมุนมุนในเด้อหัวไข่นี่ออกเลย
เพิ่นเอาลูกไว้กับแม่เฒ่า
ป้า
แม่เฒ่าเลาเบิ่งให้อยู่ลูก
ขัวไข่ตำบักหุ่งพี่น้อง
หัวไข่อยากมุนเลยเด้อ ไข่หกหน่อยได้นี่แต่ว่ามัน
อืม
มันหมุน
คนจักคนฮะ สองสี่หกเจ็ดเออ
ไข่หกหน่อย
สองสี่หกเจ็ดใครหกหน่อย
อืมไข่อยู่นะ
เออใครอยู่ ปันกินกินเด้อเฮ้อ
ใส่ว่ากระปุกเนี่ย
กินกับเอาก็ได้
นี่
เขาว่ากินกับเอาบ่
เออเดี๋ยวแต่เอาไป
เออ มันอยากโอ้จะจะลงมั้งหากินมาหา อ่ะ
บ่ผักซื้อในบ้านบ้านนี่แหละ
อันแหละมันอันนั้นห่ออันอืม
มันโดนแล้วเนาะ
อืม
ล้างล้างก่อนบ่
แต่ว่ายังอันนี้ได้
ล้างกับสิบ่เหนียวเออ
เส้นก็ยังงามอยู่เลย
งามอยู่แต่ว่ามัน
นะอยากไม่กินนะ
มันมีกลิ่นมันหอนมันเออเขาใส่ถุงใหญ่หรือหวานเขาใส่ถุงมา
ไม่เอา อืม
พี่ตาลกลับมื้อใดซะ
กับเมื่อไหร่
ต้องถาม
ประมาณวันอาทิตย์ใช่ไหม
เออรุนก็กลับเนาะมีแต่บ๊อบบ่อยู่ผู้เดียว
เนี่ย
ไอ้จอยเดี๋ยวหน้าพุ่นเลยเนาะไอ้จอยนี่เนาะ
อืมแล้วเบิร์ดพุ่นอ่ะ อยากมาคุยมันยังแต่ยังคุยกับหัว
พี่ตาลก็มา
อืม
มันมีคนเบิ่งเนาะมันอันนี้ ขายถิ่มแล้วนะ
ขายเงินใครซื้อมันค่าถือหัวคุยคู่มือนี่
ราคาถูกหรือราคาแพง
มันถือ
มันถูก
มันแบบขายบ่ได้ราคานะ
อืม
อิหยังกับขายบ่ได้ราคาเนาะเฮ็ดหน้านับแต่เขาบ้านเฮา
แม่น ตะกี้เห็นงัวกล้วยเนาะตีเป็นราคาแล้วมันงัวเป็น
ราคาเมื่อขึ้นตอนเขาท้อ เขาเกี่ยวแล้วกระโดงมันนี่
ก่อนไงเฮ้ยน้ำแข็งเถอะ เป๊ปซี่จ้า
แพงเนาะแบบสี่เดี๋ยวนี้เนาะ ต่อไปมันสิขวดสามสิบแบบสี่นี่
เช้าหาแล้วบ่นี่อันจอน
มันซื้ออยู่ไส
ห้อยให้ไปหาซิบไปเข้ามาทอดแรงบ้าน
เอาอย่ามาจะน้ำแข็งน้ำบ่
บอน้ำแข็งมาตื้อ
ในแข้งเจ้าของเออ
โอ้เออ้
โอ
ป้าเช่าหาเด้
กูว่าอยู่เอามันคือได้สอง
กวน
ซื้อใส่เอ้ยผู้เดือนเท่าไหร่
ขวด เท่าสามบ่เท่าสองเท่าสาม
เช้าสองเช้าสาม
แสดงว่าเขาคืนแล้ว
มันซื้ออยู่บัดนี้บ่จ๊ะ
มันน้อย
มันหน่อย
มันน้อยเออ
อืมมันน้อยก็มันยังราคาต่างกันเนาะนี่
เออ อันอยู่บ้านหัวผู้มันสิว่าสามสิบเนาะ
อย่างแม่นเลย
เออเขาว่าอยู่
ไกลไปอีก
เออเห็นแล้วอยู่
บ่
แห่งไกลแห่งแพงไอ้
สามสิบอีหลีสุ
บัตรโทรศัพท์ยังสิบสามพัน
โก้ ไป แกงไม่เหี้ยจะบ่หาซิปพุ่นบ่
ไปเรื่อยๆบ่
ไกล
ได้ไกล
โอ้แกงไปเฮียเขาบ่ได้ไกลเลยเลิก
มันจะเริ่มมันไก่ทั้งในเมืองเลยเนาะ
เออ
เขาไก่ทางมือเด้
เขาขามาบักเลย
เกิน ขายปกติสามจึงสิขายได้หลาย
เดี๋ยวก่อนจะไปอยู่ไกลกว่านั้นเด้อมาเตือนก่อนจะไปขายได้แป๊บ
ขนาด ขนาดในเมืองเนาะมันไกลบริษัทมันก็ยังขายราคาส่ำกันเนาะ
นะ
อืม <laughs> คันจะคืออยู่ปากเซ่บริษัทมันอยู่เวียงจันทน์มัน <laughs> จะว่าราคาหกสิบพุ่นบ่
กูกูบ่ได้หัวยังไงมึงอย่างกูบ่ทำได้มึงผงเป็นบ่
แม่นบ่ ส่งลงนี่บ่ อืมแซ่บ
อืม เติมความนัว
แซ่บแน่เอ้ยรุ่นเอ้ย ปกติเราต้องเอิ้นละสาวเลยพี่น้องแต่ว่า
เคยเห็นนะ
เพิ่นเคยเอิ้นเอื้อย เพราะว่า เพราะว่าเอ่อเออ เพราะว่าปกติเราต้องเอิ้นละสาว
เออเดือดีแล้วก็คือบ่เฒ่าวะ
เพราะว่าอ้ายอ้ายของอีแม่โอ๊ยอิหยังวะ อ้ายของพ่ออีแม่เป็นเป็นอ้ายของพ่อเฒ่า
เออเป็นอาของพ่อใบ
อ้ายอ้ายของพ่อแม่บ่าวสุกหั้นเป็นอ้ายของพ่อ
คอย
ครูจอย
แบบอีพ่อกับพ่อประแมงอายกับน้อง
เขาต้องเอิ้นนะซา เอออ้ายกับน้อง เป็นญาติกันทางนี้เนาะ
ทั้งพ่อ
มาเป็นญาติกันทางพ่อ
พ่อประแมงกับพ่ออีพ่อหันเป็นอายกับน้อง
แม่น
แต่ว่าพ่อประแมงเป็นอายกกอีพ่อเป็นลูกหละ
แล้วบ่ตีกันบ่เนาะบ่ตีกันเนาะดูดอ้ายก็กระดูกหลานเนาะ
อืมอายกกกับลูกหละ
คันอ้ายติดกันนี่ตีกัน
ดุนมันมันจะได้ได้กัน
คือข่อยกับบักได้น้อย <laughs> แต่ว่าคันอ้ายกกกระดูกหลานนี่มันบ่ค่อยอันนี้กันหรอก
แม่ที่มันเป็นนั่น
เออมันห่างกันหลายปี
มันห่างกันหลายเดี๋ยวมันก็เลยแบบห่างกัน
เอากระจังบาอีพ่อมาอยู่กับ กับพ่อประแมงในจังบาอยู่นำกัน
โอ้โหโอ้โหพอแล้ว
โอ้
สองรอบแล้วไม่เหรอ
<laughs> โอ้ยังว่าให้มันแซ่บพี่ตาลไหนมันจังแซ่บ
ใช้ได้แสบหลาย
อืม
กินแล้วปวดโต
พี่ตาลกินชูรสอยู่บ่
แต่จอนเพิ่นบ่เอานะ ระวังเด้อเจ้าบ่เอาถุง
แต่วันนี้ก็ต้องกิน คนไทยปกติเขาบ่กินชูรสพี่น้อง
ระวังระวังถุง
โอ้ยจะยังสิไปเสื้อเรื่องร้านอาหารดังๆเขามาลักใส่
แม่นเขานี่เขาเพ่งใช้ได้
เออ
ปลาซุกตำเกียมเกียมบีบโตให้เราลงน้ำปวดปวดโตน้ำน้ำ
ปวดโตแน่นอนพี่ตาลเอ๋ย
มันสิย่างบ่ได้ที่เมือง
กินเป็นนัวปวดโตอยู่บ่
คุณก็เคยกินก็จะปวดนะ
กินได้กับปวดทันที
ปวดหัว
มัน
อืม บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังกินน้อยหนึ่ง
มันหนามัน
แม่น
มันหนามันอันนั้นเออมันซ่าอะ
มันซ่าหนาปะ
อืม เออนะ สิบีบบักนาวใส่ บ่บีบบ่ได้กินพอละ
ย่างเยอะบังน้ำ
พอดี
เอามาสองหน่วยมาสามสามหน่วย
ก็เดี๋ยวสู้กันมักสมตำมือนะ
บ่เอาใส่มา
นั่นบ่
สมสม
อืม
พอละ
อืม
หิวข้าวแล้วนะนี่
หิวข้าวแล้วนี่
ข้อยก็บ่ทันได้กินได้นี่
มึงไปกินหอมกัน กินเทิงเทียงบ่ได้กินดุ่มไปปูบ่
ได้แค่ตังค์
บ่นะก็ได้ว่าแต่เบิดกัน
ปูไปปูอยู่พุ่นก็ได้
เทิงบ่
แค่ตังค์เฮานี่เด้
ฮะ บ่ว่ามันจะบ่เบิดกัน
ยืนเอาก็ได้แต่ต้องยืนน้ำ คุณนั่งกันนั่งผู้ยืนก็ยืน
อืม ใส่ดูเอา
เอาแล้วแต่
อยู่ใจมือไฟมือมันดูนะ
เอาที่คุณสบายใจ
ใส่ยืนใส่เอา
แต่เป็นยังไงเมื่อมันเป็นไปแล้ว อย่าจกตากันนะท่านผู้ชม
แสบตา
อืม
เขาจะกินหรือว่าแบบสิ
ป้าดเป็นแต่แสบพี่น้อง
จางมาจากพี่น้องเลย
จางจังคอยใช้ที่ดังจ้าเออ
จะซีมันน้ำติบมา จะซีมันซูกูมันใจมัน
ให้คอยซี จะ
แต่บ่
มันใจ
มันใจมาโดดน้ำตำแซ่บ
มั่นใจขอจังเลย
มันใจอีตีมันเห็ดแสบ
ปิดอ่ะใส่ในตีบ
ด่างนะบนิสุก
คอยนี่ตามแซ่บก็อีตีบนะอ่านั่นฮะ
แม่นบ่
เสียบให้เสียบมันอันนี้สู้
เดี๋ยวเคลียร์พื้นที่ก่อน
กูกับว่ากูเห็ดเสียบมึงกับว่ามึงเห็ดเสียบ
ของผู้ได้ตัวนี้
ของข่อย
ไอโฟนได้เครื่องได้จึงจื่อได้ของไปของไป
อ่ะป้อน
จับแดนได้
อ้าวพี่ก็ได้ เด่นหอใส่
แอนหอดกรุงเทพอยู่บ้าง
ป้าพี่น้องมึงในหน้าตา
คือคนตำด้วยหรอ
จับโคกคือบ่เป็นตะเสียบเนาะจับสาว
อืม
จับแดน
จะจับจะได้แต่มันหน่อยๆนี่
สากับคกมันผสมดุลกัน
อืม
ใจหนีเนาะกระต่ายใหญ่ๆอันนี้
จะแสบบ่แสบแล้วน้ำได้ผงใส่แล้วเท่านึง
อืม
ออกซะ
ใช่อยู่ดอกกูบ่เห็น
จับออกกันหน่อย
อืม
กระปุ่นฮะเอาไปล้างอะไร
ไปรุ่นบ่เห็นเนาะบ่เห็นเท่ากับบ่ได้เข้า
ไปล้างมายุบ
เอาใส่
กูเห็นกูเห็นของกูสิ
ละว่าว่าเจ้าก็ที่มันก็บ่เป็นหยัง
เออขนาดก็ใส่จานก็ได้แล้วแต่
เดี๋ยวจะได้ก็ได้
จะได้ก็ได้
อืม
ละมันไปทางขาง
อืมนั่นแหละนะไปทางขาง <laughs> กดถือได้
อุ้ยอุ้ยหมอนี่เฮ้ยตัวเขาเหยียบหาง
ซีมมึงมึงตีบ
ซีมึงตีบ
เบิ่งทางคุณ
เอาซีมซีม
อืมแซ่บๆเนาะเฮ้ย
เอาแล้วอยากนวดเลยก็ปล่อยแล้ว
ปวกยังไม่ทันได้กิน
ว่าในที่
เป็นจะได
อืมพอดี
โอ้ยพอดีแสดงว่าเข้มมาจาก ไว้แล้วมักนัวเด้อ
เดี๋ยวจะสิมาจ้างเด้อเถ่าเด้อ
โอ้ แซ่บแล้ว
หมักหน้าพ่อบ่
อร่อยเวอร์
หมักหน้าพ่อบ่
พอแล้ว
เพราะแหละอืมอร่อยเวอร์
เทศนีบ่
ไส้ไส้อร่อยมาก
อืม
ท่านผู้ชมเอ้ยตำหุ่งอยู่แล้วรอบที่สามพัน
ห้องเผาเขาก็มาจุ
มันน่ากระตำหงหง
อืม
ป้าพี่น้องเบิ่งแน่พ่อ
มันได้กับตำแต่บักคุงบักคุงบักคุงอุ้ย
ป้า หน้าตา
อืม อืม
แซ่บๆเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อมากินน้ำกันเด้อสับเป็นแต่แซ่บ
เอาถ่ายมาเลยหนึ่งงานเดียวเดี๋ยวกินไม่ถึงนะ
เอามาดิเอามาดิอืมมันก็หลายน้ำลายชีเผือก
ฝากมาทำส้มตำให้กิน
น้ำลายหยดตรงนี้แล้วหยดหนึ่งนะมันเลยแซ่บ
อืม
เออเอาเอาขวดง่ายเนี่ยไปทำ
ทำไง
ปลาที่ตัว
ป้าพี่น้องหน้าตาผม
อ๋อ
มันต้องเอาพักอันนั้นมาใส่ได้หลายเนาะมันจะแสบเนาะเออมันจะเป็นสีงามเนาะ
ป้าที่เถอะ ผักเนาะมันมีผักเนาะ
เล่นอย่างเนาะ
มันมีแบบเด่นแหละ
หรือว่ากล่องข่อยมันบ่งามมันได้ป้าบ่ได้
ทำนี่แหละได้ทำนี่แหละพี่น้อง ได้ทำนี่นะฮะตำ
สาติมาซุกมาตำส้มตำให้กิน
แซ่บแต่ทั้งเทิงทั้งลงบ่แซ่บบ่จับบ่ฮอดกด
อร่อยเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีจ้าชิมกันเด้อ
สวัสดีเด้อพี่น้อง
ซิมกันเด้อซิมกันเด้อ
อ่ะ
เอาซิมซิม
เขาไปกินอะไรอย่าสิ
น้ำลายแตก เอา
เอามาเขามา
อืม
เอาผู้ยืนก็ยืนผู้นั่งก็นั่งเอา
มันถ้าได้กินแซ่บเลยซุป
แซ่บไหม
มามายับเขายับเขาอะไรแล้ว
แซ่บแซ่บเลย แซ่บเนาะ
เอาเอาเขาเด้เขามาให้พี่เขาหุงหันบอกไป
เออ
มันทงยางข้าวเหนียวเขาหุงอืม
จานกินเขาหุ้งป่ะ
เขาหุงก็มีข้าวเหนียวก็มี
คนไทยคนเดียวนั่นเลยนี่เนาะ
ปิ้งหันเด้
เดี๋ยวท้าย
แซ่บอีดีว่ะ
เอาให้กล่องดังเอา
อันนั้นอยู่กกเสา
ไปกินไปกินเลย ขึ้นเรือรุ้นเจ้าฮะ
เลยกินเลย
โอเค
ยืนเอาก็ได้
นั่งเอามัน
บ่มีอยู่นี่
เด็กจาน
พี่ตาลบอกว่าไม่กินผงชูรสแต่วันนี้ต้องกินนะครับจำเป็น
มากินก็ต้องได้กินแต่ได้ครบเดียว
นี่ก็สู้รสนี่ก็สู้รสนี่ก็สู้รสอีก
เดี๋ยวชิมฝีมือผู้บ่าว
เผลอๆนั่นนี่ใส่สู้รสนับบ่จ้ะข้าวเหนียว
บ่ได้ใส่ชุบบ่ได้ใส่ข้าวกุ้ง
เอาหน่อยเด้อ
เดี๋ยวชิมฝีมือ
ใช้แต่ว่าคนเล่าอันนั้นเขาใส่สู้รสครับ
อันไหนอยู่วะคือรสชาติ
ซีมเบิ่งน้องพี่ตาลอุ๊ย เป็นบ่ติดเนาะ
ไม่ถูกที่ไหนเนาะ
เออไปก้อย
แซ่บ
แซ่บแซ่บ
อืม
มา
ต้องแน่นอนอยู่แล้วครับพี่ตาลเออ
เอาเลย
เดี๋ยวมาทานตอน
กินเลยกินเลยกินข้าว
เรื่องพี่น้องข้างหน้าไหนก็ทางนี้
กินน้ำกันเด้อพี่น้อง
โอ้เสียดายแบบ
แล้วเจ้าจะเข้าใจจ้อย
เออเขายืน
เอ้ยต้นอีบ๊อบเนาะ
แล้วเขาเลือกพี่น้องเหรอ
เอาเลย
อืมบอกเลยจะเอาผัวใช่ไหมมันก็ไม่ได้กินตำมันนี่ใช่ไหม
เออยืน
อืม
แค่คิดกันยังลำบากเลยนะ
อืม
แม่นบ่ล่ะ
จะว่าไปก่อนมันจะเอาเมียอยู่สุ
อืม
ยืนใส่เรา
ถ้าผู้สาวตอบรับได้เมียแล้วนะเนี่ย
เออ
เออพี่น้อง
มีผู้สาวเฉยๆอยู่เอาคอยไหมเหยียบมา
ยืนเอาตั้งแต่นะเอาเดี๋ยวจ้ะ
ยืนเอาหนึ่ง
ยืนอย่างนั้นจะกินง่าย
ทำนับอยู่
เรียกตัวเพิ่มบอกว่า
กล่องขอใช้เงินเลย ปลาบอกคนมันหลาย เนี่ยนี่ระบาดเท่าพี่น้องมันยังกับกินน้ำกัน
หลายคนเหมือนกันจ้ะ
อืม
กินอะไรคนไม่เสีย
พี่ตาลแล้วก็สำบายเนาะกินเป็นไรก็ได้เบิดเนาะ
กินได้หมด
เจอเมย์พี่ตาลให้ค่ะ
แม่นบ่
เอ๊ะกินได้เบิดทุกอย่างกันนั้น
คนไทยกินง่ายสบายดีพี่น้อง
ทำกินง่ายไปใช้สบายเนาะ
อืม
เราหันอันนี้ตักปลาแดกมากินหน่อยได้เนี่ยเรากินง่ายง่ายเราเราคนกินเข้มอ่ะนะเรากินนัวเลยกินเข้มตักปลาแดกมา
เดี๋ยวแป้วมันจะกินเข้มนี่เลยแบบห่อเลิกนะ
บนนวดเลิกแบบเข้มกับแบบเข้ม คิดว่านัวเลิกอยู่เนาะอืม
เข้มกับมาเข้มเลยคุณเฒ่าว่าว่าว่าน้ำคุณเฒ่ามาห่อเลิก
ต้องมียังอยู่เจอไป
นัวนัวมันอยู่เลิกกินจบบ่เทิงหมดดิจมแม่อีบ๊อบบ่เห็ด
กินเข้ม
แซ่บอยู่เนาะเป็นยังไงแล้วอัน
ดักแร้กับเข้ม
กินเพื่อเอื่อย
เอานี่ดักแร้
กินเพื่อเอื้อยมึงเด้อ
เอาน้ำมา
โอ้
ถ้าตำครกเล็กนี่โหเมื่อไหร่จะได้นะมันต้องสาวเครื่องอย่างเดียว
อืม
ต้องเต้าคือข้ามตามน้ำมันอย่างเดียว
แล้วก็บ่นัวอยู่แล้วครับ มันเป็นแบบบ่เข้า
มันบ่ได้หยวกเนาะมันบ่ได้ตำ
อืม
ยังมันอ่ะ
มันเขาเขาซาใส่กะละมัง
บ่คันตำใส่ครกน้อยหั้นนะ มันเป็นแบบจักจั่งใดมันบ่เข้าเครื่องมัน มันคือตำใส่ครกน้อย
ล้มล้มมันล้มแห้ง ลบเบียด
อยากตำแม่งกับพุ่นนะเนาะก็สิแซ่บเนาะ กรอบกรุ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 บแบบ
กินไปกินมาเตียงอยู่เนาะ
ตอนแรกจะขับมาเลยนะ
เอะลงอ่ะเนาะ
พอดีได้คอนเทนต์ด้วยเอาเบิ่งหา
จะไปจากไหนนี่เฮียไปแล้วเนี่ย เพิ่งกินเนาะ
บ้านออกไปนอกไปวัดอีค่ะถูกมัน
ไปต้องขอยในบ้าน
บอกไปใส่ คืออยู่นอกคนเก่ง
เออเอออันนี้มันไม่ได้ถือท่านมาช่วงพีดมาขายตลาด
โอ้ หมดตลาดนี้เนาะ
น้องโทรมาเขามาหอหน้าคามเนี่ย
อืม
ลมแห้งกว่าบ้าน
ลมแน่คิดฮอดตอนยังน้อย
ร่วมแห้งอะไรเลย
เฮ็ดบ้าบ่เป็นนะตะกี้อยากอยากลิ้นคือเขา เห็นแต่อ้ายอันนั้นเด้อ้ายหยังวะไอ้ออสบ่
อืม
แล้วลิ้นตะกี้แล้วลิ้นว่าแล้วขึ้นสูงๆมา
ปีนี้ตกได้เลย
ถ้ากระสือว่าเตือนจะได้มั้ย
อืมเจ็บมันดีเนาะอันนี้เนาะ ดักแหล่เนาะ
เข้มยังมาของเขาเนี่ยเข้ม
เป็นแต่แนวเก็บ
จะบอกโยมไม่จะเข้มเด้อ
ถือใจอีปีใหม่อยู่ ปีใหม่บ่ได้มาปีใหม่
เปลี่ยนกันมาเนาะ
ปีใหม่น่าจะมาอาทิตย์หน้า
ที่ไม่มาตอนนั้น บอกเลยเดี๋ยวก้อยไปมา
มันค่าเบี้ยมันจะมันอิหยังมันเติมต่อเติมบาทบ่
อืม
คือเห็น
หลังคารอรถ
เนื้อค่ะ
เอารถคือว่าไปไปฝากเขาจอดบ่คือว่าเอาในเขาในบ้านบ่ได้บ่
ไม่มีหลังคา มันร้อน
โอ้ การรถเหาะเนาะ
ทำหลังคาเสร็จก็ไม่ต้องฝากเขาแล้วเงี้ย
แดดประเทศไทยมันหอนนิดเดียวนะ
มันหน่วยเดียวกันอยู่ละเอาบ่ได้
ว่า หน่วยใหญ่อยู่มันอากาศสนุก
มัน มันมีปลาคือว่าเท่านี้
บ้านเขามีแต่ปูนมันมีดิน
บ้านเฮามันจะดินเนาะ
อืม
ทางปากเซ่เจ้าหน่อยครับเจ้าหน่อยกัน เป็นสร้างเขาหน้าคาเหมือนคือเบิ่ง
ไม่หยังมันหลุมบ่
มันเป็นคุ้ม คุ้มบักใหญ่บักใหญ่เห็น
มันทางบ้านเฮาเด้อ ปากเซ่เดี๋ยวนี้เขาเฮ็ดคอนกรีตหลายเด้อทางเข้าบ้าน
เขาเริ่มเฮ็ดคอนกรีตได้
ขั้นเกินก็เฮ็ดแล้วเนาะ
แล้วเดี๋ยว
มึงเฮ็ดเองเนาะ
ถ้าเฮ็ดเองบ่คันเกินน่ะ บ่ได้เฮ็ดเองติ
มันหลัดแต่ว่า
อืม
นัดบ่
ถ้าเกิดจะอยู่ในเมืองอะไรบ้าน
ในเมืองมันแบบว่าอยู่ในเมืองนะเขาก็เฮ็ดอยู่
เฮ็ดในเมืองเฮ็ดในเมือง
มีลม แบบนี้เกี่ยวได้ดีเนาะไม่ร้อน
สร้างเขาเรื่องมันจะพูดพูดอะไรดิ
พี่ตาลกับเกี่ยวเป็นบ่
เอ๊ะ
นั่งเอียงขากินแล้ว
เราวิทย์เลย
บ่เผ็ดปานไหนเนาะ
ใช่ทุกคนแบบ
เฮ็ดตัวนี้ก็กินเนี่ย
เพื่อเด็กหน่อยที่เมื่อกูก็สิพี่หยอดได้
ปกติกินแต่ก็เบิดจ้อยแกงน้อยเด้อพี่น้อง
แค่น้อยแค่เขาแค่เจ้า มือไหนก็ตั้งตัวเฒ่าซี่มือเฒ่าเลยตั้งตัว
แกงน้อยเด้อพี่น้องมาเด้อ
ขนาดนี้แกงน้อย
มื้อนี้ใส่ปูมื้อหน้าใส่จิรอ
ยังมีอยู่บ่ได้นอนหน่อยนอนแน่
มื้อนี้ใส่เฮ็ด
อยากไปหาเด้อ
สิบ่มีอีว่านอนหน่อไม้ยามหนาวเนาะนี่ได้อะ
นี่ล็อกหนำหมอก
อืม
ไม่หลอกหนำหมอก
ก็ข่าวก็บอกเลย
ห้ามันเด็กของนางเดียวแต่ยังยังน้อยน้อย
ต้นมะเขือขนาดเลย มันเหลว
ต้มบ่เฮิงบ่เจ้า
ถึง ต้มจะมันโหดตอนมันโหดหามันอันนี้อยู่ได้
บ่จอนเขา
มันใส่ตามมันคือเป็นไง
มันสิแห้งติดเนาะ
คือว่าลำเพื่อสิฮอดลามมันก็สิว่าจังเหนียวเนาะ
กินแล้วเหรอ
เดี๋ยวก็ก้อยให้
แล้วหมูมันสิบ่เบิดแต่มันจะยุบมาเลย
อืมพอแล้วพี่น้องมาเด้อมาเด้ออืม